เขาเริ่มโมโหแล้วเขาก็บอกว่า我在说中文อารมณ์ประมาณว่าก็ฉันพูดภาษาจีนอยู่นี่ไง สวัสดีครับ James Patiphat นะครับ ผมเคยมีโอกาสไปอยู่ฮ่องกงมา คนฮ่องกงเนี่ยเขาจะพูดภาษาจีนกวางตุ้งนะครับ จะไม่พูดจีนกลาง ทีนี้ด้วยความเปรี้ยวของผมนะครับ ผมอยากได้ภาษาจีนกลาง ผมก็เลยไปพูดภาษาจีนกลางกับเขา โดยที่ตอนนั้นเนี่ยความรู้ผมประมาณแบบ ศูนย์อะเรียกได้เรียกได้ง่ายๆว่าศูนย์เลย เพราะว่าตอนนั้นไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วทีนี้เนี่ยผมไปเจอกับคุณป้าคนหนึ่งนะครับ คุณป้าคนนั้นเนี่ยเขาก็พูดภาษาจีนกวางตุ้งใส่ผม หูดับเลยตอนนั้นฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำ ทีนี้เนี่ยผมก็แบบอยากจะบอกกับเขาว่า เฮ้ย คุณป้ารบกวนพูดภาษาจีนกลางได้ไหม แต่ผมไม่เคยเรียนเขาว่าภาษาจีนกลางมา ผมก็พูดกับเขาว่า你为什么不说中文ผมก็พูดกับเขาประมาณนี้你为什么不说中文ก็คือทำไมคุณไม่พูดภาษาจีน คุณป้าเขาก็ตอบกลับเป็นภาษากวางตุ้งนะครับ เท่าที่จับใจความได้เนี่ยอารมณ์ประมาณว่า ก็พูดภาษาจีนอยู่นี่ไง แต่ผมแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะก็อยากให้เขาพูดภาษาจีนกลางเข้าใจว่าไม่ใช่พูดภาษาจีนกวางตุ้ง แต่ผมก็ถามกลับไปอีกรอบว่า你为什么不说中文เขาเริ่มโมโหแล้วเขาก็บอกว่า我在说中文อารมณ์ประมาณว่าก็ฉันพูดภาษาจีนอยู่นี่ไง สักพักหนึ่งเพื่อนข้างๆนะครับ เดินมาสะกิดผมว่า จงเหวินน่ะแปลว่าภาษาจีน ภาษากวางตุ้งอ่ะก็คือภาษาจีนเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะพูดคำว่าภาษาจีนกลาง เราต้องพูดคำว่าผู่ทงฮว่าอีกรอบนะครับผู่ทงฮว่า เพราะว่าผู่ทงเนี่ยแปลว่าปกติหรือธรรมดานะครับคำว่าฮว่ามาจากคำว่าฮว่าอยู่แปลว่า คำพูดนะครับผู่ทงฮว่าก็จะแปลว่าภาษาจีนปกติ ภาษาจีนกลางนั่นเองนะครับหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่ากัวหยู่กัวหยู่คำว่ากัวแปลว่าประเทศ หรือชาตินะครับคำว่าหยู่มาจากคำว่าหยู่เหยียนแปลว่าภาษานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ากัวหยู่ก็จะคือภาษาประจำชาติของเขานั่นเองนะครับก็คือภาษาจีนกลาง แต่ถ้าเราจะพูดคำว่า ภาษากวางตุ้งเราต้องพูดคำว่ากวางตงฮว่า กวางตงฮว่าคำว่ากวางตงแปลตรงๆไปเลยก็คือกวางตุ้งนะครับฮว่าเหมือนเดิมก็คือแปลว่าคำพูดนะครับ หรือเราจะพูดอีกแบบนึงได้ว่าเว่หยู่เว่หยู่ก็แปลว่าภาษากวางตุ้งได้เหมือนกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้ารู้สึกว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์บอกเราหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหานี้คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณอยากให้เขา เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณได้ แล้วก็รบกวนกด subscribe ให้กับเรานะครับ เพื่อติดตามคลิปแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ